สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินลีเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับแอดมินก็มากับคันตกกุ้งไททันเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นคันตกกุ้ง TITAN H ห้าสิบแปดนะครับผมตัวนี้จะเป็นมาในโทนสีน้ำเงินทั้งด้ามเลยทั้ง blank ทั้งทั้งด้ามคันนะครับผมประมาณนี้ ชื่อของเขาอีกชื่อหนึ่งคือทอร์นาโดนะครับผมอ่าทอร์นาโด มีเขียนไว้ด้วยนะว่า High Carbon Design แล้วก็ Powerful นะตัวนี้น่าจะออกแนวแบบ weight ตึงๆนะคิดว่านะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีถุงใส่คันมาให้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอหยิบให้ดูนะ อ่ะหยิบคันออกมาก่อน ชึบ อ่าแล้วก็ถุงใส่คันเขาจะอยู่ตรงนี้ เป็นซองใส่คันดีกว่าซองใส่คันนะครับ อ่าประมาณนี้เลยมีเขียนไว้ด้วยว่า หก อาร์ คิดว่าน่าจะเป็นชื่อวัสดุเขานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราวางเขาก่อน ตัวคันตัวนี้นะครับน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า กรัมนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลย สีน้ำเงินนะมาในโทนสีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะด้ามแป๊บนึงนะ เขาจะซีลกันรอยมานะครับ ตัวนี้นะครับด้ามก็จะเป็นด้ามเต็มนะ เป็นด้ามเต็มประมาณนี้เลยนะมีโลโก้ไททันแล้วก็มีน้องกุ้งนะครับอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ด้ามเขาก็แกะได้ทั้งตูดนะครับผมแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะแกะได้ทั้งสองท่อนเลย อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเขียนไว้ เป็นชื่อว่าไททันแล้วก็เป็นเนี่ย หก อาร์ New Design หก อาร์ นะครับ น่าจะเป็นพวกเทคโนโลยีการผลิตวัสดุของเขาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อคันนะ ห้าสิบแปดแล้วก็เป็นชื่อว่า ทอร์นาโด ประมาณนี้เลย ตรงปลายก็จะตัดด้วยคำว่า special บวกกับสีเงินนะแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยประมาณนี้ จุกปิดก็เป็นไม้ครับนี่ อ่าประมาณนี้จุกปิดเป็นไม้ จับดูกันอ่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลายแบริ่งนะ โอเคครับเป็นปลายแบริ่งนะลดอาการสายพันเวลาชั่งกุ้งหรือว่าเวลาดึง คันขึ้นมาเนี่ยเวลาแบบดึงขึ้นขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อเนี่ยมันจะชอบพันนะอ่าอันนี้ก็จะช่วยลดอาการสายพันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชึบ ท่อนปลายเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะ แต่ก็จะมีความอ่อนอยู่นะเวลาชั่งกุ้งก็จะโอเค ท่อนสองท่อนสามแล้วก็ท่อนด้ามของเขาเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงิน กับสีเงินนิดหน่อย ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู action คันกันตัวนี้ผมคิดว่าจากชื่อของเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะออกตึงๆอ่ะตึงเลยครับตัวนี้ พอลองดึงแล้วตึงเลยนะครับไม่ได้ลงถึงโคนนะลงถึงคำว่าเนี่ยท่อนนี่ special นะครับเนี่ยท่อนนี้ คิดว่านะลงถึงประมาณนี้ ปลายก็ยังมีความอ่อนอยู่แต่ตัวนี้ก็จะออกแนวแข็งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเก็บกุ้งไวๆนะตัวนี้ก็จะเหมาะเลย ใช้แข่งใช้อะไรได้นะครับประมาณนี้ ยังไงนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าทอร์นาโดนะครับหรือว่า TITAN H ห้าสิบแปดนะครับ ใครสนใจก็จิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับผมประมาณนี้อ่าสวยงามสวยงามสีน้ำเงิน ยังไงขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ